30 เมษายน เช้าวันที่ 30 นครได้เสียชีวิตไปแล้ว ตอนเช้าวันนี้ ค่อมชวนชื่น อันนี้แตงกวา อยู่บนต้นยอนะ ยังมีอีกหลายลูกนะกำลังออก นี่แตงกวากำลังออกนะ จะลองใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆดูที่จะออกไปเรื่อยๆไหม แตงกวานะ นี่ อันนี้ข้าวโพด ข้าวโพดสีม่วงนะ นี่10 กว่าฝัก น่าจะเก็บได้แล้วล่ะ แต่ไม่เก็บหรอกจะไว้ทำพันธุ์ นัวฝักนัวเก็บได้แล้ว เม็ดเต็มแล้วฝักนัวฝักเบลอเลย เพราะมันอยู่เดียวๆ ปลูกที่ไป <laughs> นี่ ฝักนี้ฝักเบลอเลยนี่ ข้าวโพดสีม่วง ปลูกที่บ้านแม่ มีประมาณ16ฝัก ต้นละฝัก กินได้แล้ว หัวสองหัวสอง นี่มะม่วงหาวมะนาวโหเต็มต้นเลย มะม่วงหาวมะนาวโหนะ เยอะมากเลยอ่ะ นี่ มะละกอนี่ ไม่รู้จะได้กินป่ะ ออกดอกมาหน่อยแล้ว ฝักนี้ฝักเบลอเลยโคตร หัวสองหัวสอง